เมื่อกี้นี่พูดถึงกับว่าภายนอกทั้งหมด นะครับ อะไรก็สู้มนุษย์เราไม่ได้ละ วัน by วันเนี่ยเหนือชั้นกว่าเยอะครับ นะสิ่งที่ว่าเมื่อกี้นี้ถือเป็นสิ่งนอกตัวซะ นะก่อนจะจบคำว่านอกตัว ลุงก็จะได้ขมวดสรุปไปว่าว่าที่พูดทิ้งไว้เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจะกลับมาสรุปทีหลังอีกทีหนึ่งว่า เอามนุษย์เราเนี่ยระหว่างท่านอยู่หน้าจอลุงอยู่ในจอเนี่ยครับ ใช้ภาษาอย่าลืมนะครับภาษานี่เป็นนวัตกรรมชิ้นเอกที่สุดของมนุษยชาตินะครับ นะไม่มีนวัตกรรมใดๆของมนุษย์ที่ผลิตมา ที่ใช้ร่วมกันกับมนุษย์ ดีกว่าภาษาเพราะภาษาเนี่ยถือว่าชั้นเอกมากพิเศษมากครับ เพราะภาษาเท่านั้นที่จะ ที่จะอะไร ที่จะสอดแทรกเข้าไป ให้ใครต่อใครเกิดความรู้สึกได้ แน่นอน ภาษาพูด มันก็คือเรื่องของเสียง ใช่ไหมฮะ ภาษา เขียนมันก็เรื่องของแสง ไม่งงนะครับ พอเวลาเขียนมันอ่านได้เอาตาอ่าน ก็คือเรื่องของแสง ภาษาพูดก็คือเรื่องของ เสียง เสียงก็เป็นพลังงาน แสงก็เป็นพลังงาน เหมือนพอเวลาขมวดเข้าไปหาแสงกับเสียงมาเปรี้ยงปุ๊บ มันก็มาจากที่เดียวกัน เออ เออ แสงกับเสียงมาจากที่เดียวกัน ลุงเป็นคนที่พูดว่า แสงกับเสียงมีความเร็วเท่ากัน ครับ แสงกับเสียงมีความเร็วเท่ากัน อืมขัดกับวิชาการทางโลกโดยสิ้นเชิงนะครับตรงนี้ ขัดแน่นอนฮะ ยังไงลุงก็ไม่เปลี่ยนคำพูดคำนี้นะครับ ย้ำแสงกับเสียงมีความเร็ว เท่ากัน สตาร์ทพร้อมกัน แล้วก็ finish พร้อมกันเช่นเดียวกัน แสงที่ว่านี่ครับ หวังว่าคงไม่งง ถ้าจะงงก็ขอให้ถอยหลังไปหาคำว่า Big Bang เนี่ยนะฮะ แสงกับเสียง สตาร์ทพร้อมกันตรงนั้นเอง ฟังให้ดีนะฮะ เดิมความร้อนมันมีอยู่แล้ว ความร้อนกับแสงคือสิ่งเดียวกัน กำลังก่อตัวเป็นบิ๊กแบงนะครับที่ว่าเนี่ย มันพอเวลาสตาร์ทเปรี้ยง มันก็มีเสียงดังเหมือนยิงปืนโป๊กเนี่ย